ครับ
มาชิมาตูดกินไหมเอาเนี่ยเสียบๆมาจาก เก่าเก่าย่างนะครับผม
เมื่อกี้เดินผ่านตอนไปเข้าห้องน้ำเห็นตัวหนึ่งคุ้นๆ สวัสดีครับ
ครับ เอาไหมเอาไหม <laughs> มันต้องยังไงวะ
กูมา ตอนนี้ไปสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บเราวงหมูจุ่มครับ
หมูจุ่มครับผม
มันคือบทเรียนที่ฉันคู่ควรได้รับมันไว้ การที่เราต้องคิดถึงใครสักคน
ก่อนอื่นก็ขออนุญาตแนะนำตัวด้วยนะครับผมบางท่าน FC พี่จอนนี่อาจจะยังไม่รู้จักเรานะครับผมก้องหมูจุ่มครับผมเป็นนักร้องครับ
ผมสวัสดีครับผมบ้านหมูจุ่มครับผมเป็นมือกลองครับผม
สวัสดีครับ ผมฟ้องนะครับ ผมมือคีย์บอร์ดครับ กายนะครับผมมือเบสครับ
บาสครับผมเจ้าของค่ายครับ
โอ้เลื่อนขั้นเร็วเหลือเกินเนาะ
ไม่อ่านนะ ไม่อ่าน
ตัดออกตัดออกตัดออก
วันนี้ก็มาอัดเพลงครับบ่รู้ว่าสิได้อัดหยังแน่บ่มื้อนี้
แต่ว่า
แต่ว่าโปรดิวเซอร์สิพาไปกินข้าวก่อนแต่บ่รู้สิพาไปกินหยังเห็นว่ามีไก่ย่างว่าซั่นว่าไก่ย่างทางไหนบุ
ได้ยินแว่วๆมา
ได้ยินว่าวางได
เป็นไก่ย่าง
ไก่ย่างหยังบัดนี้
สิงห์บุรี
สิงห์บุรี
ไม่ใช่
อยู่ไส
วิเชียรบุรี
ป้าวิเชียรอยู่บนก็มีวิเชียรติ
ขับมาจากขอนแก่นข้างทางก็วิเชียรเต็มเลย
ป้าโถคือเอิ้นว่าวิเชียรว่ะมันบ่มีไก่ย่างพี่บูลบ่ไก่ย่างพี่บูลมีบ่ไก่ย่างอุบลจังซี่มีบ่คือจังก๋วยจั๊บอุบลจังซี่แหมโอ้ยแต่ว่าก๋วยจั๊บอุบลอยู่ขอนแก่นก็เอิ้นว่าก๋วยจั๊บอุบลได้ล่ะบ่ได้
ไก่ย่าง โอ้อยู่เขาก๋วยจั๊บเวียดนามป่ะ
โอ้มาไกลแล้ว
เดี๋ยวมาดูว่าทำไมเขาถึงตั้งชื่อว่าไก่ย่างวิเชียรบุรี
ทำไมที่มามันเป็นไงวะ
ชาวโล่งๆเลยนะสมองตอนนี้ให้คิดแล้วเนาะที่มาไก่ย่างวิเชียรบุรีมันมาจากลุงวิเชียร เมื่อก่อนนี้แกทำงานอยู่ ไร่อ้อยแกไปตัดอ้อยตกดึกแกไปกรีดยางทีนี้กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัย
มาทำวินมอเตอร์ไซค์อยู่ในกทมนะ
ขับวินมอ เอาใหม่เอาใหม่ แกทำงานแล้วทีนี้แกตกงานมันช่วงข้าวยากหมากแพงไง แกก็เลยออกมาจากงานโดนไล่ออกก็ไม่รู้จะทำอะไร
เอาแล้วทำไมแกโดนไล่ออก
คิดไม่ทันจริงเลยแกก็เลยโดนไล่ออกมาแกก็กลับมาอยู่บ้านลูกหลานก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ปล่อยแกไว้คนเดียวเนาะ ไม่รู้จะทำยังไงชีวิตนี้
ชีวิตนี้
คือหมดอะไรตายอยากแล้ว
ขนาดนั้นเลย
เดินเข้าไปในเล้าไก่จะฆ่าตัวตาย
เฮ้ย
ให้ไก่จิกตาย
ไอ้ไก่จิกตาย
แต่พอดีเกิดไฟไหม้พอดี แกก็โยนกระเทียมโยนอะไรใส่ไก่เงี้ย
เฮ้ย
ออกมาเป็นไก่ย่างวิเชียรเลยเอาแค่นี้ไปก่อนโล่งๆอยู่ตอนนี้ แต่ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปร้านนะร้านไหนเดี๋ยวเราก็ไม่รู้เหมือนกันเราก็จะรู้พร้อมกับคนดูเนี่ยแหละ โดนเซอร์ไพรส์รอดูนะครับตอนถึงร้านไปกันเลย
ถึงแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาตูดกินกันนะครับเดี๋ยวรอเพื่อนก่อน บาส
เป็นบุ๊บบุ๊บได้เนี่ยบุ๊บได้เนี่ย
ไม่
บุ๊บ
ว่า
โอ้
ตัดออกได้ไหมครับ
ลูกพี่จะด่าได้นี่ลูกพี่จะด่าได้นี่
เดี๋ยวโดนหักเงิน
โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมีอย่างกินแน่นอนครับนี่
โอ้มันจังได้มันจะเสียบ
โอ้มีแต่แนวเป็นแต่แซ่บ
เอ้ย
แซ่บทุกอย่างค่ะร้าน
บาตายยังครับ
ตายแล้วค่ะ
โอ้หลายแนวเอาแนวแซ่บๆมาจาก99อย่างนะครับผม
โอ้ย
ฮะ
พอไหม
พอ99อย่างพ่อ
อ๋อโอเคพอก็พอ
เอาสิพ่อเครื่องทองอยู่
นี่อันนี้ปิ้งไก่ อ๋อเป็นชิ้นส่วน
ชิ้นส่วน
ค่ะ
เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
อะไรมันจะเป็นไส้ค่ะไส้
โอ้
อ๋อ
พันค่ะ
ผมบ่เคยเห็นแน่สิ
อันนี้เป็นข้อค่ะ
ข้อนี่ข้อไก่อะครับ
ช่วงล่างไก่มีไหมครับช่วงล่างไก่
ข้างล่างไก่จะเป็นตูดไก่หรือเปล่า
<laughs>
อันนี้คอ
ค่ะคอไก่หัวไก่ก็มีนะคะ
เอา เผื่อคนดูไม่รู้อันนี้คอไก่นะครับ
หัวไก่มีแล้ว
ไม้ละ10 บาทนะคะ
กินตีนไหม
เฮ้ยพูดอย่างงี้เหรอ
ตีนไก่
กินตีนไหมล่ะ
กินแล้วล่ะมึงจะกินไหม
กินตีนเลยไหมล่ะ
ตีนไก่ไหม
ตีนกูเนี่ย เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตทำให้กินเลยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเขาอยากเมาร้านแล้วครับเดี๋ยวสิเฮ็ดสู้กินครับ
เฮ้ย
อันนี้เป็นน้ำพริกนรกค่ะ
อ๋อ โอ้ยไม่ใกล้หรอก
ทำไม
จะขึ้นสวรรค์
ขออนุญาตเข้าไปดูในร้านหน่อยนะครับ
คิดอะไรไม่ออก
มีแนวต้มๆมาครับ
ต้มมีต้มซุปเปอร์ตีนไก่
โอ้ซุปเปอร์ตีนไก่เอาไหม
ร้านนี้โหดกลับแล้ว กินแต่ตีนเหรอ
<laughs> เอาซุปเปอร์ตีนไก่นะครับผม
ผมอยากกินตำทะเลครับใส่ทรายด้วยขอต้นมะพร้าว2
ฮะ
ต้นครับ ตำทะเล
เอาเป็นสดหรือว่าสุกดีคะของทะเล
ตำทะเลเอาเป็นผ่อนก็ได้ครับ
ได้
โอ้ยสดไม่มีตังค์จริงๆเอาเป็นผ่อนดีกว่าเฮ้ยเจอเมนูเด็ด ถ้าเกิดมีสปอนเซอร์เราจะถืออย่างนี้แต่ถ้าไม่มีถืออย่างนี้ อย่างนี้นะสปอนเซอร์เข้าได้นะครับติดต่อมาเลยขอสปอนเซอร์หน่อย
ครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูแม่ค้าทำอาหารให้เรากินนะครับ
อ๋อได้ค่ะ
อันนี้เป็นอะไรครับนี่
เป็นต้มซุปเปอร์ตีนไก่ค่ะ
ซุปเปอร์
ค่ะหรือว่าเป็นขาไก่ค่ะเปิดมาดูนะค่ะจะเป็นแบบล้วนๆค่ะ
โอ้โห
ตีนไก่ซุปเปอร์แบบรสแซ่บของทางร้านนะคะ
แซ่บแน่นอนมาครับนี่
แซ่บค่ะรสจัดค่ะ
ครับผมจัดมาเลยครับเอาให้มันใส่กิ้วไปเลย
ค่ะใส่พริกรสจัดนะคะ
ครับผมจัดมาเลยครับ
ไม่ต้องใส่ชูรสเยอะถ้าใส่เยอะแล้วมันจะไม่อร่อย
ครับผม
โอ้ นี่
ไปเบิ้งปิ้งไก่เดียวครับ
ค่ะไปดูไก่เลยค่ะ
ไปเบิ้งปิ้งไก่ดีกว่าสิพาไปปิ้งไก่
ไปพาไปดูปิ้งไก่หน่อยไป
ไหนเนี่ย
ตัวกันเลยโอ้ยกูละฟ้องนะ
ฮะมากัน
สวัสดีครับผม
ดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ
ทำอะไรอยู่ครับนี่
ย่างไก่ครับ
ปิ้งได้ไหมครับ
ครับ
เป็นปิ้งได้ไหม
อันนี้เป็นไก่สูตรอะไรครับผม
ไก่สูตรไก่ย่างวิเชียรบุรีครับ
ไก่ย่างวิเชียรบุรี
ครับ
มาจากไหนครับนี่
มาจากอำเภอวิเชียรบุรีครับต้น
ไม่ลุงมาจากไหนครับนี่เมื่อเช้านี่
อ๋อ ครับ
อ๋อไก่ วิเชียรบุรี
ไม่ครับไก่สดแถวนี้แหละครับ
อ๋อไก่สด
อยากรู้เอกลักษณ์ของไก่ย่างวิเชียรบุรีครับผมพอจะบอกได้ไหมครับ
เอกลักษณ์ของไก่ย่างวิเชียรหมดครับไม่มีขานะครับไม่มีหัวไม่มีคอนี่แหละ
ไม่มีขาเดินไงครับ
ตัดออกครับ
อ๋อ
แล้วอยู่นี่มีหัวไก่ขายไหมครับ
มีครับมันก็แยกไปหัวไก่มัน
แล้วมีหัวขวัญไหมครับ
หัวขวัญไม่มี
อ๋อ มีไส้ไก่ไหมครับอยู่นี่
ไส้ไก่แยกไปนะครับไม้ละ 10 บาท
ไม่ไก่ยางในรถเหรอครับ
ต้องไปหาเอาอยู่กับจักรยานแล้วครับ
อ๋อ ปิ้งไก่นี่สูตรนี้กินฟรีได้ไหมครับสูตรนี้
อันนี้ย่างขายครับไม่ได้ย่างโชว์
อ๋อ ลูกค้านี่สับใส่จานได้เลยไหมครับ
ได้เลยครับถ้าซื้อครับ
อ๋อ
สับให้ฟรีครับ
ถ้าอยากเสียตังค์ทำไงครับ
ก็ต้องซื้อครับ
อ๋อ ผมขออนุญาตปิ้งเองได้ไหมครับ
ได้ครับ
ขออนุญาตเดี๋ยวให้เพื่อนผมปิ้งเลย
ครับ
เพื่อผมอารมณ์ดีช่วงนี้ชอบปิ้งไก่
ครับ
เมื่อวานนี้ไปปิ้งไป3 ตัว
โอ้โหอ่ะจัดให้
ไม่มีใครชงอะไรเลยไปปิ้งไก่ไป
ทำงานจอนนี่แต่มีหน้าที่ปิ้งไก่ ได้ไหมอันนี้ได้ไหมผ่านไหมผ่านไหมอันนี้
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ผ่านเหรอ
พลิกไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
ไม่ใช่ไก่เหรอครับเนี่ย
ขยันพลิกหน่อย
อ๋อ
กลับด้านหน่อยไม่งั้นไหม้ก่อนสุกมันจะ
มันจะไม่พฤหัสเหรอครับก่อนสุก
ครับ พฤหัสหลังเที่ยงคืนอ่ะ
อ๋อครับครับมันจะเป็นสุกพอดีอ๋อ
มันจะข้างนอกมันจะดูนี่แต่ข้างในมันจะไม่สุกถ้าเราแช่ไว้นานๆอ่ะ
อืม
เหมือนย่างแก้มเหล้าอะไรประมาณเนี้ยอันนี้
อะไรอ่ะ <laughs> ขออนุญาตถามเพื่อแบบว่าให้ความรู้คนดูได้ไหมครับ
ได้ครับ
ทำไมเราต้องเสียบไม้ลงเนี่ยครับ
เพื่อให้กระดูกสันหลังของมันเนี่ย
อืม
มันจะให้หยดออกไปครับน้ำเลือดน้ำอะไรครับมันจะสุก
อ๋อทำให้ไก่ไม่คาวใช่ไหมครับ
ครับไม่คาวมันจะหยดออกไปหยดติ้ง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 ลงไปเนี่ยเห็นไหมกระดูกสันหลังมันเป็นตัวที่สุกยากที่สุด
อืม ครับผม
มันหนา
แล้วอย่างขนมถ้วยนี่ปิ้งไงครับ
อันนี้รับเขามาครับเขาฝากขาย
อ๋อ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไป
ครับ
ดูส้มตำก่อน
ครับ
ผมสั่งตำทะเลไว้ไม่รู้ต้นมะพร้าวผมได้หรือยัง
ครับขอบคุณครับครับ
ไป
ครับ
เราไปดูส้มตำ คนที่หิวกว่าศิลปินนะฮะโปรดิวเซอร์นะฮะหิวกว่าศิลปินแล้วนะตอนนี้
อยากกินตีนไก่
<laughs> เอาปลาตัวหนึ่งนะครับแต่ขอเป็นตัวที่แบบว่าว่ายน้ำอยู่เดี๋ยวอันนั้นทำต้มอะไรอยู่ครับ
ซุปเปอร์ค่ะ
ซุปเปอร์ผมขออนุญาตเข้าไปชิมได้ไหมครับ
อ๋อได้ค่ะ
โอ้ยเอาเก็บไข่เก็บไข่เก็บไข่ไว้ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตชิมหน่อยนะฮะ โอ้
นี่รสจัดค่ะ ถ้าไม่จัด
ตูดกินครับตูดกิน
รสจัดจัดว่าเด็ด
อิ่มก่อนรายการแล้วล่ะ
อันนี้ร้านตั้งอยู่ตรงไหนครับผม
แป๊บนึง ของบ้านสะพือเหนือค่ะ
อยู่ในตัวพิบูลเลยใช่ไหมอำเภอพิบูลใช่ไหมครับผม
ค่ะอำเภอพิมูลค่ะ
อ๋อฟังมาชิมมาชิม
ชิมได้ค่ะพี่
ขออนุญาตชิมน้ำก่อนนะ สดร้อนๆ โอ้
อร่อย
ร้อนอร่อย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 ครับอร่อย
ยังว่าแซ่บได้ไปในลวกลิ้น
ขอข้าวเหนียวนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตให้เพื่อนผมชิมก่อนเดี๋ยวผมทำให้เพื่อนผมชิมเอง
ได้ค่ะ นะ
เมื่อก่อนเปิดร้านชื่ออะไรนะ
อ๋อจำชื่อร้านไม่ได้แล้วเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาต เมื่อกี้ผมได้ชิมไปแล้วต้มแซ่บอร่อยมากเดี๋ยวผมให้เพื่อนผมชิมก่อน อันนี้เกลือนะครับเกลือ
อันข้างๆนะพี่
โอ้ยติดแขนติดแขนเอาออกเอาออกเอาออก
อันนี้ตำไทยไข่เค็มนะคะ
ไก่ไก่
ค่ะ
ไก่ไก่ มาชิมต้มแซ่บ แล้วบอกเดี๋ยวขอ react หนักๆเลยว่าอร่อยเรียวๆอร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกไม่อร่อยเลยไป สดหมดคำแรงๆ ดอกนี้
เป็นไงรสชาติเค็ม
อร่อยไหมเอ้ยเค็มได้ไงวะไม่เค็มได้ไงวะ ไม่เค็มเอากล้องมานี่กล้องการบอกว่าเค็มการบอกว่าเค็ม ดัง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 
ไปไหน
เป็นไงเค็มไหม
เครื่องถึง
สงสัยเครื่องถึง
ถึงพริกถึงขิงมากเลย
อร่อยใช่ไหม
มึงเอาเกลือให้กูกินบ่เนี่ย
โอ้ยโทษโทษโทษมีเป็นเม็ดอยู่โอ้ย
โอ้ย
มีเป็นเม็ดอยู่ดิ
ปาด
โทษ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 อันนี้ตำป่าครับ
ค่ะตำป่า
เราเหลือเมนูอะไรอีกไหมครับ
เหลืออีกเยอะค่ะ
โอ้อีกเยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปรอที่โต๊ะ
ได้ค่ะ
เลยแล้วขออนุญาตแบบนำอาหารไปให้พวกผมเรื่อยๆเลยนะครับ
ได้ค่ะ
โอ้เสิร์ฟรัวๆแบบเอาจุกๆเลยครับวันนี้
ได้ค่ะอันนี้ตำป่า
โอ้ตำป่าอุ้ยตำป่าเยอะขนาดนี้เลยครับเครื่องแน่นๆเลยนะครับ
40 บาทค่ะ
40 บาท
40 บาท
ได้ค่ะ
เดี๋ยวหมูย่อในหอย
ค่ะมีทุกอย่างค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตไปกินที่โต๊ะนะ
ได้ค่ะ
เจอกันนะครับผม
ค่ะ
โต๊ะไหนครับ อ๋อ มาเดี๋ยวมันร้อนมึงเนาะ เมื่อกี้เดินผ่านตอนไปเข้าห้องน้ำเห็นโต๊ะหนึ่งคุ้นๆหน้าเหมือนใครก็ไม่รู้เดี๋ยวเราพาไปดู อันนี้มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากอุบลราชธานีครับ
อ๋อเป็นลูกค้าประจำร้านนี้เหรอครับหรือว่าไง
ครับเป็นลูกค้าประจำ
ชอบมากินร้านนี้ใช่ไหมครับ
อร่อยครับผม มากินเป็นประจำครับไก่ย่างต้มแซ่บปลาดุกย่างยำครับ
อ๋อไก่
บ่มียำ
ไม่มียำ
เอามาจากไหนวะ
มันยำครับตำทะเล
อ๋อตำทะเล
อร่อยอร่อย
อ๋อตำทะเล
มากินประจำ
มีทรายมีอะไรติดฟันนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หนูเอาน้ำไหมเสิร์ฟให้พี่หน่อยน้ำแดงน้ำแดง
น้ำแดงเหรอครับ
โอ้น่าอร่อยนะครับทำไมทางนู้นอาหารเต็มตู้กินไม่ได้นะครับ โอ้น่าอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ไก่ย่างนี่อร่อยไหมครับเนี่ย
ก็ได้เลยครับ
เป็นไก่ย่างวิเชียรบุรีเขาบอก
ขออนุญาตหน่อยนะครับผม
อันนี้ใครคิดรายการนะ
ใครคิดรายการใครคิดจะมาถ่ายโต๊ะอยู่นี่
ชิมน้ำจิ้มได้ครับ
เอาข้าวได้ไหมหนูข้าวนะข้าว
ข้าวก็ดีครับผม
เหมือนผม ไม่ผมเห็นอะไรไม่รู้เมื่อกี้ไต่เดี๋ยวผมดูให้
อาจจะมีสารพิษบด
ทดสอบดูครับทดสอบดู
ไม่มีครับ
ไม่มีปลอดภัยนะครับ
อร่อย
อันนี้หิวจริงจัง
หลายๆคนมองว่าอาจจะเป็นการเซตเป็นการอะไรไม่ใช่นะเรียวๆเลยตอนนี้
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับพี่
ไม่ต้องถามกินเลย
อันนี้ปูม้าใช่ไหมครับเนี่ย
ปูถาด
ไม่เคยเห็นเลยครับเนี่ยรสชาติไงเนี่ย
อร่อยครับ ร้านนี้แซ่บ
ปูม้าอ่อนนภาหรือเปล่าไปแล้วนะครับไปแล้ว
ครับผม
ครับผมผมครับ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 
ผมครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับเชิญนั่งเลยครับ
ตามสบายเลยครับผม
ทำเหมือนเป็นร้านตัวเองเลยครับทำเหมือนร้านตัวเองเลยครับ
อันนี้ก็ร้านใครอ่ะ
ร้านพี่เขาไง
ร้านของร้านเขา
อันนี้มากินแถวนี้ประจำไหมครับมากินแถวนี้บ่อยไหมครับ อ๋อเพิ่งมาครั้งแรกใช่ไหมครับโอ้ยผมเหมือนกันครับก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันครับอันนี้มาจากไหนครับนี่
ศรีสะเกษ
อ๋อศรีสะเกษโอ้เดินทางมาไกลนะครับเนี่ยมากินปิ้งไก่โดยเฉพาะเลยเหรอครับ
มาเที่ยวเล่น
อ๋อมาเที่ยวเอาครับไม่รบกวนแล้วครับผมครับผมครับ ไปเดี๋ยวเรามาดูโต๊ะเรากันดีกว่า ว่ามีอะไรกินบ้างฮะ อันนี้จะเป็นตำข้าวโพดไข่เค็มนะครับอันนี้แล้วก็จะมีตำตีนไก่ตำปลามีต้มแซ่บซุปเปอร์ตีนไก่แล้วก็มีข้าวเหนียววันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวพี่เขาน่าจะเอามาให้เรื่อย
ๆน้ำครับผมน้ำแข็งครับ
ครับผมแล้วเดี๋ยว
รับน้ำอะไรก็สั่งเลยนะครับ
ครับผมก็เดี๋ยวเราขออนุญาตไปกินกันก่อน อร่อยอร่อย เนื้ออร่อยชอบชอบชอบ
ไม่เอาอ่ะ
ดูตำทะเล
โอ้ มีอะไรบ้างตำทะเล
มีปลาหมึกมีหอยแล้วก็มีปูม้าแต่ปูลาไม่มีนะปูลา
อะไรวะน่ะ
ปูปลายาก็ไม่มีนะแต่ปู ตูน
ตัวนี้กินนี่แหละ เพราะอะไรก็ไม่รู้อยู่นานแล้วเกิน7 ปีแล้ว ไม่อะไรเนี่ย
รวมน้ำแข็ง โอ้ขอบคุณครับผมอันนี้เป็นปลาเผาเลยใช่ไหมครับ ได้ข่าวว่าเป็นสูตรเด็ดของทางร้านเลยใช่ไหมครับ ใช่ใช่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันไม่มีที่วางมาไม่ก่อน ถือไว้
ถือไป
ถือไว้
พี่เขาบอกว่าปลาเผานี่ทั่วไปมีแล้วแต่น้ำจิ้มที่นี่คือสุดยอดมากคือเป็นสูตรของทางร้านเลย
สูตรพิเศษครับเนี่ย
เดี๋ยวเรามาชิมให้ดูว่าเป็นยังไง
วางได้ยัง
ปลาลองดิ
ไม่ได้กินปลาเผาให้อร่อยว
างได้ยัง
วิธีกินปลาเผาให้อร่อยคือใส่ปาก
อย่าลืมน้ำจิ้มนะเนี่ย
ไหนเรามาลองน้ำจิ้มสูตรพิเศษไหนจ้ำก่อนสิ
นะ
มันจะมีรสชาติของถั่ว
เดี๋ยว เหมือนบางคนมีความพยายามแบบสูง
หิว
หิวแหละ หิว
น่าจะหิว
ตามคอนเซ็ปต์เขาแหละเนาะ
ไปเลยเฮ้ยเราต้องใส่ผักก่อนไหมกินไม่เป็นที่
ใส่ปากก่อน
ใช่อย่างนี้ได้เลยเหรอ ไปครับ3 2 1ไป รสชาติ เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
กินน้ำไหม
ได้ครับแล้ว น้ำจิ้มเดี๋ยวผมจะรีวิวน้ำจิ้มที่นี่ให้ฟังน้ำจิ้มที่เนี่ยไม่เหมือนที่อื่นเมื่อกี้เล่นอันนี้ไม่มุกแน่นอน
เป็นไง
ดูที่นี่โอ้ยน้ำจิ้มที่นี่ ที่อื่นนี่ถั่วแบบถั่วละเอียดมากเลยที่นี่มีแต่ถั่วเลยเนี่ยเต็มๆเลย
ใช่ไหม
แล้วก็โอ้ยแต่น้ำจิ้มเขาอร่อย มีรสชาติ
ไปคิดมาใหม่
มีรสชาติเปรี้ยว
อันนี้น้ำอะไรครับ
เปรี้ยวหวาน ออกเปรี้ยวหวานใครชอบรสชาติเปรี้ยวหวานน้ำจิ้มนี้เหมาะเลยอร่อยมากที่หิวอ่ะก็คือโปรดิวเซอร์นะ นั่งกินด้วยกันนะครับนั่งกินด้วยกัน น้ำจิ้มอร่อยแล้วก็ผักเขาให้เยอะด้วยที่นี่อันนี้ราคา
เดี๋ยวยังไม่วางอีกเลย
ปลาเผานี่ชุดเท่าไหร่ครับอุ้ย130 บาทเองนะฮะปลาเผา
นะครับผม
แต่วันนี้แม่ลดให้
ได้ครับ
ตัวละ200
ครับผม
โอ้ย พี่รู้จักคำว่าตูดไหมครับ รู้จักคำว่าตูดไหมครับเดี๋ยวผมบอกเฉยๆครับไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับผมรู้จักอยู่ใช่ไหมครับ อ๋อโอเคครับโอเค บอกไว้เฉยๆนะครับบอกไว้เฉยๆผมไม่รู้ภาษาอีสานเนี่ยผมเลยอยากเรียนรู้บ้าง
เป็นคนที่ไหนเป็นคนที่ไหน
คนขอนแก่น แล้วผมจะขออนุญาตกินต่อก่อน อร่อยมากแล้วก็ปลาเผาน้ำจิ้มสูตรพิเศษเขาคือแบบอร่อยทีเด็ดมากเลยครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะแนะนำเลยคือปิ้งไก่หอมนุ่มอร่อยมากและน้ำจิ้มเขาอร่อยทุกอย่างเลยแล้วก็เครื่องเคียงเขาให้มาเยอะปลาเผาอะไรเงี้ยราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะครับราคาถูกมากผมแอบไปดูป้ายหน้าร้านมาเมื่อกี้ไม่ได้ถามแม่ค้าหรอกอยากให้ท้วง
ใช่
อยากให้ท้วงเรื่องป้ายโลโก้รายการ อ๋อ เอ้ยทำไม เป็นอย่างนั้นเรา
ผิดทางเหรอ
อ๋อเอาครับ อ๋อจะออกไปรอแล้วครับไปรอบนรถ ให้พวกผมเชียร์บิน
อ๋อได้
อ๋อได้ครับเอ้ยกินเศษหาถุงมาห่อด้วยนะเดี๋ยวไปปล่อยลงคืนแม่น้ำมูลให้เขาได้มีชีวิตต่อ
ตีนไก่
ตีนไก่เอาไปปลูก
ให้เป็นตัวๆอันนี้ก็ไปปลูกได้อีกนะเนี่ย
รดน้ำดี เออ
เติมรดน้ำทุกวันพรวนดิน
เราขอถุงเขาห่อกลับได้ไหม
ไม่ต้องขอ
อ๋อมีแล้ว อ๋อเราเตรียมมาแล้ว
ใช่
นี่มันสมชื่อรายการเนาะตูดกินเราไม่เกินไป ต้มออกมาเอาขนมจีนหน่อยมีน้ำยาอยู่อ๋อ บินมาแล้ว สบาย
800ค่ะ
เฮ้ยสบายครับ
บริษัทให้ตังค์มา
ทิ้งเงินไปให้แล้วเหลือๆซื้อกาแฟได้อีกเนี่ยเงินในมือเนี่ย
แต่ราคาถูกจริงครับวันนี้สั่งมาเยอะนะเพิ่งเห็นราคาเท่านี้
เออโอ้ยจริงๆเรามีเยอะกว่านี้อีกนะที่เห็นเช็คบิลออกมาเนี่ยแค่800 บาทเองเท่านั้นนะอุ้ยเนี่ยบางเมนู40-50 บาทเนี่ย130 100อุ้ยถูกตำทะเลกุ้งปูแบบแน่นๆเลยโอ้ ราคาถูกมาก100 เดียวเอง
อร่อยด้วยเนาะ
ใช่อร่อยน้ำแดงมีน้ำแดงด้วย
ยี่ห้อ
แฟนตู้ <laughs> แต่ถ้าไม่มีสปอนเซอร์ ยี่ห้อแฟนตู้ ขออนุญาตเช็คบิลก่อนนะเอา
จ่ายตังค์
นับเงินมา
ลองนับหน่อยดิ
ไม่ถนัดนับเงินก้อนใหญ่ก็ไม่บอก
รู้สึกแปลก
3 4 5 6 7 8 9เหลือตั้งใบหนึ่ง
นับไม้
เอ้าเขาลด 50% นะ
เลขศูนย์
อาจจะคิดว่าเตรียมนะครับ เรียวๆเลยนะครับ พี่ครับ พี่ครับตังค์ไม่พอครับโปรดิวเซอร์
ล้างจานด้วยค่ะ
ล้างจานเหรอ
โปรดิวเซอร์ตากล้องโปรดิวเซอร์ไปไหนแล้วครับ
ตังค์ไม่พอไปล้างจานเลยค่ะ
ให้งบ คนละ100พวกเธอกินเกินพวกเธอก็ต้องจ่ายเพิ่มไหมคนละ100เนี่ย1 2 3 4คนละ100เอง
ตำแหน่งล้างจานยังว่างพอดีเลยจานเลยค่ะ
ปะโถคือดูถูกศิลปินนะมาซ้ำ400นึงนะ ไปเอ้ามีบ่ล่ะ
บ่มี
ต้องล้างจริงๆครับ
ค่ะล้าง
อย่าหนี
เฮ้ยอ่างล้างจานมันแคบเป้าล้างด้วยกันไม่ได้เป้า
ไปเอ้าล้างจาน เขาตูดกินเราตูดหนีหมูป่ะเฮา
เขาบอกว่า
ให้เขาล้างสองคน
เออเนาะ
เขาก็เรียนนี้เลย
ไม่ เราทำท่าล้างปึ๊บปึ๊บปึ๊บใช่ไหม เราก็เอ้ยปวดท้องเข้าห้องน้ำก่อน แล้วเราก็หนีออกมาเลย
ให้ตายใจก่อนให้ตายก่อนไป
มาแล้ว
เอ้ยมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
โปรดิวเซอร์ยังบุ จ่ายคุณละร้อย คนมันหิวอะเนาะเต็มที่เลย
ซอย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 
ว่าแม่สิให้แบบกินแบบเต็มที่ ก็กินเต็มที่อยุแต่ว่าเราให้เงินหน่อยพู
ไปถึงโปรดิวเซอร์
บอกก่อนเลย
โปรดิวเซอร์ให้น้อยเหรอ
พี่ให้น้อย
ไหนช่วยมาช่วยช่วยยังละไปดิ
ช่วยยังละไปดิ
เดี๋ยวพูด
ช่วยเต็มที่ช่วยเต็มที่
ช่วยยัง
เดี๋ยวปวดท้องปวดท้อง
ไปฟ้าไปฟ้ามาไปฟ้ามาไปฟ้ามา
มาเข้าห้องน้ำหน่อยปะ
โอ้ยห้องน้ำก็ไปบ่เป็นบ่อ๋อเดี๋ยวมาเด้อเดี๋ยวมาเด้อข้ามวยของน้ำกัน ไป
กูเป็นนักร้องเนี่ยสัว ไปหมดแล้วกินกูผู้เดียวบัดนี้โอ้ยนอเงินก็ให้มาหน่อยจานก็ต้องได้มาล่างบัดนี้โอ้ยมูกระทิมเฮ้ยเอาเปรียบวิลี มือสั่นมือสั่นศูนย์ ไก่ย่างครับตัวละกี่บาทก็ไม่รู้มาขายให้เพื่อนมาย่างให้เพื่อนซื้อครับเพื่อนใส่ให้ย่างให้ ทำงานจอนนี่ แต่มีหน้าที่ปิ้งไก่ ปัดโธ่เสียงดีด้วยล่ะบ่ได้โอ้ยกูก็เสียงดีตัวนี้ไหมกูได้มาปิ้งไก่ว่ะ ล้างจานแล้วแล้วปิ้งไก่เรียบร้อยแล้วมียังไงผมใส่บ้างครับ
อ๋อไม่มีแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ
งั้นขอตัวครับผม ครับ อันนี้ขอนะครับนี่
ได้เอาเลยค่ะ
รถไปใส่อ่ะ รถไปไหนแล้วอ่ะ
รถไปแล้วค่ะรถไปแล้ว
เอ้า เพื่อทีมผมมาเนี่ย แหมบ้าเนี่ยมาชิมาตูดกินไหมโอ้ ถึงทีม ไปทางไหนเนาะบ้านนี้
เขาทีม
ล่าทำยัง อย่างน้อยเราก็ได้ปิ้งไก่กับผัก มีขนมจีนด้วย เอ้าสบายใจอยู่ขัน ดีใจ ได้แนวไปกินแรง นี่ ตามสเต็ป คอไก่ย่าง แซ่บๆมาแรงบดอดอยากแล้วส้มสูบ่ต้องกินน้ำกูละ พิมพ์กู ไปดีกว่า
ตอนนี้เฮาก็มาฮอดแล้วนะคะพามากินหยังเนาะโปรดิวเซอร์ข่อย
กินให้เบิด
ป๊าด
ปลาหมึกน้ำ